ครับผม สวัสดีครับ phonecenter คานหามนะครับผมวันนี้มารีวิว Hero Product ใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น Oppo นะครับ มาแบบเซอร์ไพรส์มากนะครับ จะเป็น oppo A เจ็ดสี่ นะครับผม ตัวนี้เปิดตัวขายเลยนะครับ ผ่านการตรวจสอบจากกสทช แล้วนะครับผม อันนี้เป็นรีวิวกล่องเลยนะครับ นี่ครับ จุดเด่นของเขาคือตัวกล้องนะครับ แล้วก็กล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็แรมหกความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ เรามาแกะดูเลยนะครับผมออกมาแบบตามรุ่นพี่มาติดๆเลยนะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็ กล่องขาวครับผม คู่มือการใช้งานนะครับ เคสนุ่มนิ่มเข็มจิ้มซิมนะครับ ดีไซน์กล้องเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีรูตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นสาม ตัวนี้ก็มียางคั่นอีกทีหนึ่งในกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์ fast charge นะครับ สาย ยู เอส บี หูฟังนะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จสาย ยู เอส บี จะเป็น Type C นะครับ Type C แล้วครับ หูฟังก็ให้มาเป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับอะแดปเตอร์ fast charge ตัวนี้เขาเคลมมาว่ารองรับ fast charge สามสิบสาม วัตต์นะครับ สูงสุด สิบเอ็ด โวลต์ สาม แอมป์นะครับ maximum ห้า โวลต์ สอง เอ นะครับ ชาร์จธรรมดาสูงสุด สิบเอ็ด โวลต์ สาม แอมป์นะครับ สามสิบสาม วัตต์ นี่ครับพอมองเห็นไหมครับ ตัวเครื่องนะครับผม จอเป็นจอ AMOLED นะครับ Full เอช ดี Plus นะครับ หกจุดสี่สาม นิ้วนะครับผม จุดเด่นเขาเลย Fast Charge สามสิบสาม วัตต์ กล้อง สี่สิบแปด ล้านนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ลักษณะสแกนนิ้วมือน่าจะเป็นสแกนนิ้วมือบนหน้าจอนะครับ มาดูกันเลย สีที่เราได้มาจะเป็นสี ออก เทาดำนะครับ ไม่เชิงว่าดำสนิท ออกเทาดำนะครับ น้ำเงินเข้มออกไปเทาดำ จุดที่น่าสนใจโดยรวมนะครับ เอ เจ็ดสี่ รองรับ สี่จี นะครับผม แรม หก ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หน้าจอ หกจุดสี่สาม นะครับ เป็นจอแบบ AMOLED Full เอช ดี Plus นะครับ ซี พี ยู เป็น Snapdragon หกหกสอง นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวเก่ารุ่นพี่เขาก่อนหน้านี้ จะเป็น หกหกห้า นะครับ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ ครอบทับด้วย ColorOS สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ fast charge สามสิบสาม วัตต์นะครับ เลนส์กล้อง สี่สิบแปด ล้าน สอง ล้าน สอง ล้านนะครับ กล้องหน้ากล้องหลัก สิบหก ล้านนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาเซตเป็นเมนูไทยแป๊บนึงนะครับ เปิดจำหน่ายนะครับผม ราคาอย่างไม่เป็นทางการนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม กำเงินมา แปดพัน ก็คือมีทอนเลยหนึ่งบาทนะครับ ยู เอส บี Type C แจ็ค สามจุดห้า ไมค์ตัดเสียง ลำโพงนะครับ ด้านบนไม่มีรูไมค์ตัดเสียงไม่แน่ใจว่าเขาให้มาหรือเปล่านะ ไม่มีนะครับ สีจำหน่ายจะมีสองสีนะครับ สีดำกับสี ออก blue ฟ้าฟ้านะครับ ประมาณนี้ครับ blue ฟ้าฟ้า ก็จะไล่โทนอ่อน blue เข้มมาออกโทนขาวๆฟ้าฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเงินเข้มเกือบเกือบไปทางดำนะครับ ถือว่าออกแบบมาได้ดีครับ ปุ่มปิดเปิดบอลลุ่มบวกลบ สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ ตัวนี้พร้อมจำหน่ายนะครับผม เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีสีดำกับสีออกฟ้าฟ้าบูบูนะครับ phonecenter คานหามนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สีหน้าจอก็ถือว่าใช้ได้ออกมาสวยเลยเป็นสี AMOLED Full เอช ดี Plus นะครับ กล้องถือว่าทำออกมาได้ดีครับ เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้าน ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับผม ช่อง YouTube Phone Center ครับผม สาขาใหม่ครับ คานหามครับผม ขอบคุณครับ